สำหรับวันนี้นะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ว่านะครับเมื่อนะครับพ่อแม่นะครับได้มีการนะครับโอนทรัพย์สินของตนเองไปแล้วนะครับซึ่งมีการให้โดยเสนหานะครับให้แก่ลูกไปแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครจะสามารถนะครับถอนคืนการให้นะครับได้หรือไม่อย่างไรครับกรณีนี้นะครับตามนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับได้นะครับข้อกำหนดไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการให้นะครับซึ่งเป็นการให้โดยเสนญหาเลยนะครับการให้นี่นะครับการให้เนี่ การให้เนยจะสมบูรณ right? <ım> ์เน okay like mm ี hmm. fit, milhões, ่ยนะครับต่อเมื่อได้มีการส่งมอบทรัพย์ที ride, ่ผู้ให้ให้แก่ผู้รับเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นนะครับเงินหรือว่าเป็นทอนะครับซึ่งทางกฎหมายเขาเรียกว่าทรัพย์ซึ่งเคลื่อนที่ได้นะครับเป็นสังหาริมทรัพย์แบบนี้เนฮะการเอาให้นะครับจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้มีการส่งมอบแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นทรัพย์นะครับซึ่งกฎหมายกําหนดไว้เป็นลักษณะพิเศษเนี่ยนะครับการให้เนี่ยจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อได้มีการทำเป็นหนังสือแล้วเราจะเปลี่ยนจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเช่นครับ บ้านหรือที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับพ่อแม่นะครับไม่มีการให้ไปแล้วนะครับต่อมาก็การที่จะนะครับถอนคืนกันให้นะครับเพราะสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับอย่างนี้นะครับกฎหมายนะครับเขาว่ากำหนดไว้นะว่านะครับเออทรัพย์สินนะครับซึ่งได้โอนไปให้นะครับลูกไปแล้วนะครับย่อมเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกนะครับลูกย่อมนำสามารถนำทรัพย์สินดังกล่างๆไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่แล้วก็ตามนะครับถ้านะครับลูกนะครับมีการประพฤติในลักษณะที่เขาเรียกว่าประพฤติในเลขนะครับพ่อแม่นะครับย่อมสามารถที่จะถอนคืนกันให้เพราะเหตุที่ ผู้รับนะครับพืชในละคนได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่านะครับเหตุนะครับของนะครับการประพฤติในละคนเนี่ยนะครับมีอย่างไรบ้างนะครับการประพฤติในละคนนะครับอันเป็นเหตุนะครับให้นะครับผู้ให้นี่ยนะสามารถเนี่ยถอนคืนกันให้นะครับก็จะมีอยู่3กรณีนะครับกรณีแรกนะครับเป็นกรณีที่นะครับผู้รับเนี่ยนะได้มีการประทุษลายผู้ให้นะครับเป็นความผิด้แรงทางอาญานะครับอย่างเช่นนะครับผู้รับเนี่ยนะได้มีการทำลายร่างกายะผู้ให้นะครับ ซึ่งการทำร้ายร่างกายนะครับอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นอนาลอยสหัสนะครับอาจเป็นแค่ได้รับอันตลายแก่กายนะครับกรณีเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการลบพื้ที่วิดีดนะครับแล้วก็สามารถถอนคืนการให้เรือเหตอุบิเุคนได้นะครับกรณีที่2นะครับกรณีที่2เป็นเรื่องของนะครับการที่ผู้รับนะครับได้มีการนะครับทำให้ผู้ให้นะครับเสียชื่อเสียงหรือว่าเป็นการมีนอบัติอย่างไลาแหลนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับไม่ต้องถึงขนาดว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับจ่หาพิจารณถึงน้ฐานานุรูปของผู้ให้แล้วนะครับผู้รับไป นะครับทำให้เป็นการลดคุณค่ากรณีสุดท้ายนะครับเป็นกรณีที่นะครับทางผู้รับนะครับไม่ช่วยเหลือให้สิ่งของอันจเป็นนะครับแก่การยังชีพนะครับเมื่อนะครับผู้ให้นี่นะครับเป็นผู้ยากไหลเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้รับนะครับอยู่ในฐานะที่จะให้ได้พูดง่ายๆคือกรณีนี้นะครับเป็นเรื่องของนะครับผู้ให้นะครับได้มีการให้นะครับทรัพย์สินโดยส่วนใหหากผู้รับนะฮะแล้วต่อมาเนี่ยยากจนลงนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผู้รับนะครับผู้รับเนี่ยได้บอกปัดไม่ความช่วยเหลือนะครับ ทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการประพฤติในละคนนะครับที่นะครับผู้ให้เนี่ยสามารถถอนคืนการให้เข้าเขตในละคนได้นะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครับไม่มีการให้ neck. โดยเสรีหาทรัพย์สินคืนรูปไปแล้วนะครับการที่จะถอนคืนการให้ได้นะครับเข้าเขตในการประพฤติในละคนทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่าหากท่านนะครับต้องการได้รับค <c oughs> ําปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายนะครับท่านสามารถโทรไปที่นะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดไอการสายด่วนนะครับสำนักงานไอการสูงสุด นะครับทำได้จากนะครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษากย่ยวกนะั้นนาแก่ท่านนะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ